ผมยอมไม่ได้ครับว่าผมแพ้ว่ายน้ำผมต้องเอามวยมาแก้แทนไหวเปล่าเจ๊
โอ้โหดูด้วย
ดูแชมป์นี่ผมเอาแชมป์เป็นเดิมพันเลยครับ
ชก
30 วิผ่านไป
KO
จำไม่ได้แล้วว่าใคร
ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส
ชก
30 วิผ่านไป
KO
โคตรมันนะโคตรมัน
จำไม่ได้แล้วว่าใคร
ใครเป็นใครเนี่ย
จำได้ไหม รู้ป่ะ ยอดครับเจ๊เขาก็
โอ้สุดครับโอ้
มากัดของแท้ของแท้
ของแท้เยอะมากเลย
ยอด
โอเคครับ
หลังชก โอเค
โอเคครับ
ไปล้างตรงนู้น
เฮ้ยเอาหนึ่ง
ขอยิ้มหน่อยใครมาเลย
เดี๋ยวก่อนครับหนึ่งสองสามเอาเลยครับ
จุดดึงไม้ดึงไม้จะหา มันไม่เหนื่อยตอนต่อยหรอกมันเหนื่อยตอนขึ้น
ดูสภาพดูสภาพ
บอกแล้วไม่เละไม่ให้กลับ
เละเลย เจ๊มอสพาผมมาทำอะไรเนี่ย
มันไหมวันนี้
สภาพแชมป์ไทยไฟไปหมดเลยเพื่อว่าราชธงนั้นเลย
มันไหม
เครือพาคีใช่ป่ะ
เครื่องพาพี่โอ้ย
โอ้โหเครือพาคีเลย
สุดยอด
ยับเลยเราสองคน
เดี๋ยวเวทีหน้าเจอกันเดี๋ยวว่าพามาเล่นใหม่
ผมไปท้าเขาแข่งว่ายน้ำครับ
ครับ
แล้วพอผมว่ายน้ำสู้เขาไม่ได้ผมก็เลยท้าเขาลงนวมครับ แต่เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ลงนวมธรรมดานะต้องไปลงนวมกันในขี้โคลนแถวบ้านเขาไงจะได้แบบว่าสนุกไงครับก็เลยตอนจังหวะนั้นก็เลยแบบว่า โอเคก็เลยแบบว่ายังไงผมก็สู้อยู่แล้วทางมวยอ่ะผมก็เลยลงไปเล่นในขี้โคลนกับเขาเลยตอนนั้นก็ต่อยกันเกือบ3
ครับ กัน
นาทีครับพอถึงปุ๊บก็ใส่กันไม่ยั้งเลยครับแบบ ก็คิดแต่ว่าสนุกอย่างเดียวก็เลยใส่กันเต็มที่แบบเปิดหน้าแรกกันเลยครับมันมีขี้โคลนแล้วก็มันหนักนวมแล้วก็หนักแขนแล้วก็ ขี้โคลนก็เข้าตาเข้าหน้าเข้าปากเข้าทุกอย่างเลยครับแบบก็ สนุกดีเป็นกีฬาอีกแบบหนึ่งครับแบบ บ้านๆดีผมชอบครับมีโอกาสก็อยากไปเล่นอีกครับถ้ามีใครมาท้ามาเล่นอะไรเงี้ยก็ไปเล่นกันสนุกครับก็เป็นวันนะครับผมกว่าจะล้างออกก็มันล้างออกครับแต่มันก็ยังจะมีกลิ่นโคลนอยู่ครับเพราะว่าต้องล้างเป็นวันๆถึงจะหายครับเพราะว่าโคลนมันเข้าหัวเข้าหูแล้วก็เข้าปากเข้าจมูกมันก็มีกลิ่นติดอยู่ครับก็รู้สึกว่ายังไม่สะอาดเท่าไหร่อ๋ออย่าไปดราม่าเลยครับผมก็ต่อยกันสนุกไม่ถึงกับ 100% ครับก็แค่ 30-40% ก็อยากให้สร้างความเฮฮาให้กับคนดูครับเจ๊มอสเขาก็ไม่ได้เป็นมวยอะไรเงี้ยเราก็เล่นกันแค่ขำๆครับอย่าไปซีเรียสไปดราม่าว่าคนนั้นเก่งกว่าคนนี้เก่งกว่าเอาแค่ชมเพื่อความบันเทิงก็พอครับผมพร้อมลุยทุกอย่างครับที่เจ๊มอสเขาสรรหาในกิจกรรมแถวบ้านเขาครับเพราะว่าแถวบ้านเขาแบบกิจกรรมเยอะมากเดี๋ยวมีว่ายน้ำมีลุยโคลนมีอะไรเล่นเยอะเลยครับเดี๋ยวเจ๊เขาจะนัดไปอีกครับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ
ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส